Maybe you should take it slow.
สวัสดีครับอยู่กับผมในช่อง จี จี Channel นะครับแล้ววันนี้ผมก็มาอยู่กันในเกม Restaurant Tycoon ทู ส่วน My Restaurant เอาไว้ทีหลังนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่น My เอ่อ Restaurant Tycoon ทู กันก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็อันนี้จะมารีวิวร้านครับ ผมเล่นแบบเกมนี้มาตั้งนานนะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้เพื่อจะได้มีคลิปลงนะ ถามว่าถ้าผมไม่ได้ลงคลิปนาน เพราะว่านี่ครับ เดี๋ยวผมขึ้นเหตุผลให้ดูทำไมผมไม่ค่อยลงคลิปนาน โอเค นั่นก็เป็นเหตุผลนั่นแหละนะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่าร้านผมเป็นยังไง อย่าให้เสียเวลา ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเค เรามาดูในส่วนแรกกันเลย ส่วนแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ ไอความยอดนิยมนะก็สี่ ก็ตอนนี้ผมได้ สี่จุดเจ็ด ดาวแล้วนะ แล้วก็อาหารก็ สี่จุดหก ส่วนเด็กเสิร์ฟก็ สี่จุดเก้า แล้วก็ชั้น แล้วก็ชั้นสองอ่ะ สี่จุดเจ็ด นะ บางอันแปลไม่ถูกก็ขออภัยนะครับ แล้วก็อัน clean นี่คือความสะอาดนะครับผม แล้วก็เอ่อ popular นี่คือความยอดนิยม แล้วก็ความ เอ่อ ความอะไรนะ ความถูกใจ ความอะไรลืม
พึงพอใจของลูกค้า
ความพึงพอใจของลูกค้านะครับ สี่จุดสาม นะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูร้านกันเลยดีครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่ครับ ก็จะเป็น ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่ก็จะเป็น อ่า เดี๋ยว ไปหนึ่ง ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่ก็จะเป็นโซนของครอบครัวนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ ส่วนสองฝั่งนี้ก็เป็นแบบสองโต๊ะเอาไว้สำหรับเดทกันสำหรับคู่สาวที่มาหนุ่มสาวที่มาเดทกันก็มานั่งโซนนี้ได้เลยนะ ก็อันนี้เป็นทำไมโอเปอเรเตอร์มันอยู่ตรงนี้ทำไมโอเปอเรเตอร์มาอยู่นี่แหละโอเคไปแล้ว แต่ละคนนี่ผมเลือกหน้าตาแบบโคตร epic เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องครัวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อกันที่ข้างนอก ข้างนอกก็จะมีทีวีนะครับผมแล้วก็มีนาฬิกาฝั่งนี้ ส่วนอันนี้ผมก็จะวางเป็นไม้ไผ่กั้นไว้แล้วก็มีเทียนวางไว้โต๊ะนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีเอ่อเอ่อไม้ไผ่วางไว้เหมือนกันนะครับผมนะ ก็โอเคประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปดูในห้องครัวกันเลยนะ ห้องครัวก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นครัวที่ผมจะทำทำอาหารทำเองนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนาฬิกา เดี๋ยวเดี๋ยวตามอัดคลิปอยู่โอเค ฮะ
ไหนโทรศัพท์ไหนมาดูดิ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตามอัดคลิปก่อนเดี๋ยวขออัดคลิปก่อนเดี๋ยวไว้ทีหลังโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยเมื่อกี้ตาผมขอดูโทรศัพท์ใหม่อ่ะก็มันก็จริงมันก็ไม่ใช่โทรศัพท์ใหม่หรอกมันเป็นโทรศัพท์ของพ่อของผมเองนะแต่ว่าเอ่ออืมนั่นแหละอ่ะก็โอเคต่อกันเลยอันนี้เป็นนาฬิกาพิซซ่านะคะผมแล้วก็จะมีครัวเอาไว้ผมทำเองอันนี้ก็มีตู้เย็นแล้วก็มีออเดอร์เสิร์ฟนะครับแล้วก็มีเชฟทำอาหารมีข้างบนด้วยนะครับเป็น เอ่อที่ดูดควันเนี่ยแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทางออกมาทางรับอาหารโอเปอเรเตอร์ส่วนทางเข้า สั่งออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันเลยเออเดี๋ยวออกจากหน้าต่างก็ได้เลยนี่ โอเค ก็นี่นะก็อันนี้เป็นฝั่งภายนอกนะก็จะมีแบบผมก็วางป้าย drive to open นะครับผมก็โอเค ประมาณนี้แหละ ประมาณนั้นแหละเนาะโอเคก็ตอนนี้ผมก็ซื้ออะไรมาเยอะอัปเดตหมดแล้วไม่มีอะไรให้อัปเกรดร้านแล้วนะเห็นไหมหายไปเลยเปิดเพลงด้วย นี่ เป็นเพลงประกอบคลิปเลย อืมโอเคอาจจะเบาหน่อยเพราะ ลดเสียงนี่นี่ก็มีต้นไม้วางไว้นะคะเป็นต้นไม้แบบเล็กๆเอาวางไว้ประดับตกแต่งร้านแล้วเราก็ คือใบมันแข็งมากจนเราเหยียบใบได้เลยโอ้โห โคตร very epic epic แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนะคุณผู้ชมโอเค นี่เราสามารถประกอบได้อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนังสือนะครับแล้วก็มีโต๊ะเอ่อโต๊ะที่วางติ๊บไว้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นครอบครัวที่มาดูปลานะครับผมก็แบบมี กับ นะครับผมนะก็เนี่ยก็จะมีปลานะครับใครที่กินข้าวไม่ลงสามารถมานั่งโต๊ะนี้ได้คุณจะได้เห็นปลาก่อนกินข้าวแล้วคุณก็จะกินข้าวลงมากขึ้นแฮ่กินข้าวไม่ลงโอ้ยเห็นปลาโอ้โหกินไอติมลงเลยโอเคอะต่อกันเลยนี่ก็จะวางอีกโต๊ะหนึ่งส่วนใครที่นั่งตู้ปลาจะกินอาหารลงแต่จะ แต่จะแต่มันอาจจะไม่กินไม่ค่อยลงมากเพราะอะไรรู้ไหมครับ กว้างมากๆเลยเปิดกว้างเลยห้องน้ำเนี่ยโอ้โหแล้วเราก็นั่งขี้ เราก็นั่งขี้ปูดปาดปูดปาดปูดปาด อะไรโอเคแล้วก็มีอ่างล้างมือแล้วก็มีถังขยะนะครับผม นี่อันนี้เป็นห้องน้ำหญิงนะผมแต่ผมไม่เข้าเพราะผมเป็นผู้ชายนะครับผมแล้วมีนาฬิกาหนึ่งเรือนวางไว้ตรงนี้แล้วฝั่งนี้ก็มีดอกซากุระแต่ว่าทำไมมันทะลุ เออใช่ทำไมมันทะลุ แล้ว หนูขอชีส หนูขอแม็กกับชีส ส่วนผมขอสปาเกตตี้นะครับผมอะไรอีกอะไรอีกไม่รู้ผมแปลไม่ออก นี่ก็โอเค ผมผมขอข้าวหน้าก่อยไก่หน่อยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น กิน แพนเค้กโอ้โห ใครเก็บจาน ผมยังไม่ทันได้กดเลยรู้ผมเผลอกดเองโอเคต่อกันเลย ฝั่งนี้ก็มีหน้าต่างนะครับผมเก็บเงินดีครับรออะไร อันนี้ก็จะมี อันนี้ก็จะมีทีวีนะครับผมจะเป็นทีวีจอแบนแบบ ทีวีจอแบนแบบ epic นะครับผมนะ ก็ฝั่งนี้ก็มี ของตกแต่งนะ ซึ่งมันเหมือนที่วางของผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมแถมก็แปะๆไปเถอะอะไรได้แปะอันไหนสวยก็เอามาแปะ อันนี้ก็จะเอาผนังมากั้นไว้นะครับ นี่ก็จะดูแบบร้านก็จะดูแบบไฮโซแล้วก็ epic ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวลืมบอก ตรงนี้ก็เป็นบอร์ดแจ้งเตือนสำหรับอ่าเอ่อเชฟที่แบบทำอาหารไม่เป็นก็จะมาดูสูตรในนี้ได้เลย นะโอเค ฝั่งนี้ก็เป็นด้านเตให้ดูแล้ว อันนี้ก็จะมีใต้บันได ลูกค้ามองมาข้างล่างเห็น นี่มีทีวีจอแบนอีกอันหนึ่งโอเค อะไรพวกนี้ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ ร้านวันนี้นะก็โอเค มีประมาณนี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็นะ เดี๋ยวผมจะ อ่าวันนี้ผมอาจจะทำคลิปยาวหรือไม่รู้ผมก็เหมือนกันนะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มี please order here อ๋อสั่งแบบ พูดแล้วสั่งออเดอร์เขาจะได้ยินโอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับกับร้านอาหารของผมนะครับ ซึ่งก็ร้านมาเอาจริงมันก็ไม่ห้าดาวนะ มันก็ไม่ยอดนิยมมากหรอกโอเค ก็ตอนนี้มีแค่นี้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบายจมน้ำตายแอะ